สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะนำนีโม่ ลาย bleed ของนีโม่คอปเปอร์นะครับมาเปิดแบ่งให้กับเพื่อนๆกัน สามารถเอาไปพัฒนาเป็นนีโม่คอปเปอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำย้อนกลับมาเป็นนีโม่กาแล็คซี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าท่านชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้เปิดในราคารวมส่ง 300 บาทครับ ปลามีขนาด 1.5 นิ้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ LINE แล้วก็เป็น Facebook ครับ ขอบคุณครับ